I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
โอ้พี่ นกทำไมทำหน้าแบบ อะไรคะ
And for you, girl, I swear I do the worst.
พี่นกโสดบอกต่อนะคะทุกคน ไม่ไหวแล้ว ทั้งสวยทั้งโสด
เกินกว่าจะห้ามใจเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร Oh baby เธอเขาร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไปเธอชอบมาทำให้เขินนี่เธอน่ะคิดอะไรจะเกิดฉันรัก
โอ้โห วันนี้วันหยุดนะคะ นี่ บรรยากาศดีมาก ทำอะไรคะเนี่ย
มาตั้งแคมป์
แล้วทำอะไรอยู่
พาแฟนมาตั้งแคมป์
<laughs>
ปิ้งย่างค่ะวันหยุด
น่ากินมากเลยอ่ะ ดูดิ
มัว
อืม
อ้าว เสียของนะส่งไว้เสียของนะ
<laughs> บรรยากาศดีมากเลยทุกคนค่ะ นี่
กินหมูไหมครับ
อยากกินแล้ว
พาหมูมากินหมูนะครับ
ใครเป็นหมู
ตัวอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่
ไออ้วน
<laughs> คำก็อ้วนสองคำก็อ้วน เดี๋ยวจะกินให้เป็นหมูเลย
อ่ะ อ้าว
<laughs>
ดูหมูย่างยังหมูย่าง
ไหน โอ้โห <laughs> โอ้โห วันนี้วันหยุดนะคะ นี่ บรรยากาศดีมาก ทำอะไรคะเนี่ย
มาตั้งแคมป์
แล้วทำอะไรอยู่
พาแฟนมาตั้งแคมป์
<laughs>
ปิ้งย่างค่ะวันหยุด
น่ากินมากเลยอ่ะ ดูดิ
มัว
อืม
อ้าว
<laughs>
เสียของนะส่งไว้เสียของนะ
บรรยากาศดีมากเลยทุกคนค่ะ นี่
กินหมูไหมครับ
อยากกินแล้ว
พาหมูมากินหมูนะครับ
ใครเป็นหมู
ตัวอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่
ไออ้วน
<laughs> คำก็อ้วนสองคำก็อ้วน เดี๋ยวจะกินให้เป็นหมูเลย
อ่ะ อ้าว
<laughs>
ดูหมูย่างยังหมูย่าง
ไหน โอ้โห <laughs>
สบตาเท่านั้น รู้เลย
Not a big, big thing.